แต่งแล้วจ้า นักร้องสาวเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มอดีตนักกีฬาทีมชาติ นักร้องสาวซนดัมบีและแฟนหนุ่ม อีคยูฮยอก อดีตนักกีฬาสปีดสเก็ตทีมชาติ จูงมือเข้าพิธีวิวาห์กันเรียบร้อยแล้วในวันที่ 13 พฤษภาคม งานนี้วิวาห์ถูกจัดขึ้นแบบเป็นส่วนตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงโซล โดยมีเพื่อนคนดังในวงการหลายคนมาร่วมแสดงความยินดี ตามรายงานระบุว่าผู้ประกาศข่าวกีฬา อีดงกึนได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินงาน และ Psy โจควอน 2PM และอิมซึลองได้มาร้องเพลงแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาวภายในงาน